ได้เห็น หลานๆแบบเติบโตมาอย่างดีแล้วก็แบบพ่อแม่สบายใจที่เห็นเราแบบได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่แล้วก็เห็นเรามีความสุขเป้าหมายในตอนนี้ของบิวก็คืออยากใช้ชีวิตให้มีความสุขแค่นั้นครับทำทุกวันให้มีความสุขก็พอ ครับ ตอนนั้นมันรู้สึกแย่แย่กับตัวเองมากเลยนะรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่ารู้สึกว่า ขาดบิวไปสักคนก็คงไม่เป็นอะไรโลกนี้ก็คงยังดำเนินต่อไปอะไรเงี้ย บิวไม่อยากนอน ไม่อยากตื่น มันก็รู้สึกแบบนี้มา ค่อนข้างนาน แต่สิ่งที่ทำให้บิวก้าวผ่านมาได้นั่นก็คือ เสียงจากคนใกล้ตัว ทุกๆคนที่อยู่รอบตัวบิวอะไรเงี้ย แม้กระทั่งแบบคนที่ อยู่ห่างไกลจากบิวก็ตามอะไรเงี้ย มันทำให้บิวรู้สึกว่า สิ่งที่บิวพูดไปมาตลอดก็คือทำไมโลกนี้มันใจร้ายจัง มันก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น อย่างน้อยมันก็มีคนจำนวนหนึ่งกลุ่มหนึ่งอะไรเงี้ย ที่แบบ อยู่ข้างหลังเรามาตลอด แม้กระทั่งในวันที่ เราแย่ที่สุดก็ตามอะไรเงี้ย มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันทำให้ ทุกๆนาทีของเราอ่ะ มันมีความหมายเสมอ มันเป็นพลังให้ บิวเสมอมาแล้วก็ทุกๆเสียงทุกๆข้อความทุกๆรูปภาพอะไรเงี้ยที่บิวได้เห็นมาตลอด มันดีนะมันเป็นพลังงานที่ ดีมากๆแค่ข้อความสั้นๆอะไรเงี้ย คุณก็สามารถแบบช่วยชีวิตใครได้คนหนึ่งแล้วเงี้ยจากสู่แบบเหวนรกอะไรเงี้ย มันทำให้รู้สึกว่า แบบทุกอย่างที่แบบทำเนี่ยมันมีความหมายกับเขาคนนั้นจริงๆแล้วก็แบบ มันเป็น พลังงานบวกที่มันมีความหมายกับคนคนหนึ่งมากเหมือนกันครับ